ไปแล้วนะ
ใช่
เร็วเดี๋ยวนกหนูไม่บิน
เอาพี่นาฟ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรอบชุดประจำชาติเรามาในคอนเซ็ปต์อะไรยังไงลูก
มาในคอนเซปต์ทหารหญิงที่พร้อมจะปฐมพยาบาลคนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็นกเป็นตัวแทนแห่งสันติภาพค่ะซึ่งถ้าใครเห็นใน ในบนเวทีเนี่ยก็จะเห็นว่าหนูก็จะมีที่ปฐมพยาบาลด้วยแล้วก็มีธงชาติด้วยแล้วก็มีนกสัญลักษณ์แห่งสันติภาพค่ะ
เออ ไปเอามาจากไหนมาบ้าง
ชุดเหรอคะทำเองกับพี่เลี้ยงค่ะ
โอ้
ห้องเสื้ออะไรนะ
มิกกี้บองกาค่ะ
ที่วงการ
มาจากไหน
อันนี้คือชุดนะคือแบบ คิดค้นหรือแบบตั้งใจทำมาแบบเพื่อเรื่องอื่นเนี่ยนานไหมอ่ะ
เราตั้งใจทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนก็จะประโคมกันเป็นแบบเยอะอยู่แล้วเนอะแต่ว่าของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนน่ะเห็นปัตตานีในเวที่ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเขามีสันติภาพในตัวเองแล้วก็ผู้หญิงในปัตตานีเนี่ยก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ส่วนใหญ่อะเขาเสียชีวิตจากการที่เขาอะตั้งครรภ์แล้วก็เสียชีวิตพอคลอดลูกเสร็จก็เสียชีวิตหนูก็อยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิง
ถือว่าวันนี้เราทำงานออกมาดีไหม
วันนี้ คนชมเยอะนะ
พอใจไหม
พอใจ คือตั้งใจทำอยู่แล้วแล้วก็นกเหมือนแบบอยู่กับหนูมาตั้งแต่เช้ายันมืดก็คือยังบินอยู่
ก็จะมีชีวิตอยู่นับนับจะเป็นขวานิดนึง
ยังมีชีวิตอยู่
วันนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่สำหรับรอบการเดินนะ
จริงๆหนูให้เต็มสิบเพราะว่าธงเอยอะไรเอยหนูถือประมาณสามชิ้นแต่มันแบบ มันไปกับหนูหมดเลยทุกอย่างทั้งธงทั้งกระเป๋าปฐมพยาบาลทั้งนกก็คือเป็นใจกับหนูมาก
เห็นก่อนหน้านี้บอกว่าเหมือนจะมีการจัดเต็มมากกว่านี้แต่ว่าถูกห้ามใช่ไหมเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของรูปแบบเวที
ใช่คือจริงๆจะเอานกจริงมาแต่ว่าเขาบอกว่านกจริงอ่ะจะยืนนานไม่ได้แล้วก็อาจจะอึแล้วก็ปัสสาวะบนเวที ก็เลยเอาตัวนี้แทน
เออพี่นาพี่ขออนุญาตถามถึงเมื่อวานนี้ในการเข้ารอบดำหลายคนชื่นชมฟิตตรง feedback เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ เป็นยังไงบ้างลูกเพราะว่าหลายคนบอกว่าหนูเก่งมากในการที่จะทำบริษัทธุรกิจใน ในโลก
ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นความตั้งใจของหนูแล้วก็ดีใจที่เราคุยกับบอสเวลาเราคุยกับบอสเรารู้สึกว่าเมื่อวานอะคือตอนแรกอะก็คิดว่า เฮ้ยไฟดับไม่ใช่
ยังสวยอยู่
อ่า
เมื่อวานก็คิดว่าเข้าไปเนี่ยจะต้องเครียดมากๆเลยแต่ว่าบอสบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองหนูก็เล่าให้บอสฟังว่าโอเคหนูทำบริษัทอยู่สี่บริษัทมีบริษัทไหนที่จะเอามาสามารถโคกับบอสได้บ้างแล้วก็หนูว่าเบรกงานเลยสองเดือนเพื่อที่จะมาลงประกวด
คนชมบอกว่าหลังการจากธุรกิจสติเราดีขึ้น
เฮ้ย
ก็เป็นนาฟในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคนอื่นก็ ชมทุกอย่าง feedback ดีหมดพี่แพทก็บอกว่าพูดแบบ smooth มากเลยดูไม่ประดิษฐ์อะไรเลยเลยบอกว่าปกติก็พูดอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะแล้วไปเกิดอะไรขึ้นทำไม
แล้วเมื่อวานห้องดำเหมือนได้ปลดปล่อยป่ะ พลอยก็ได้ถามถึงความในใจแล้วก็ถึงสภาพจิตใจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือสามวันแรกหนูอาจจะเครียดจนแบบมีร้องไห้บ้างเล็กน้อย เขาก็เลยแบบถามว่าเออแล้วหลังๆเป็นยังไงบ้างอยู่เป็นยังไงก็บอกว่าอยู่ได้ happy มากๆแล้วก็เหมือนเราได้มาอยู่กับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเพราะว่าทุกคนก็เรียกเราแม่บางคนก็เรียกเราพี่
มันโตมากขึ้นไหมพอเราได้ปล่อยใจในแบบ
มัน happy มากขึ้น
บอสบอสให้คำแนะนำยังไงบ้าง
บอสก็บอกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
แล้วจะเอาด้วยอะไรอ่ะเจนะ
ภาษา ของ
ส่วน
หนูก็ก็
ส่วนตัวน้ำเองก็เป็นพรีเซนต์ธุรกิจตัวเอง ซึ่งหลายคนตกใจแล้วก็ว้าวมากเกี่ยวกับเรื่องการทำเป็นตัวเองที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วหลายคนบอกว่า
ใช่ หนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหนูจะเอาบริษัท Eco เนี่ยมา co กับของบอส เพราะว่าบอสเขามีสินค้าโอท็อปทั้งหมด
เออ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดใช่ไหม ซึ่งเอ่อ Eco Express พอเขาจับมือกับธงฟ้าเนี่ย เราสามารถเอาสินค้าที่มีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย เอามาขายในธงฟ้า หมื่นห้าพัน สาขาได้ ก็เหมือนเป็นการพัฒนาธุรกิจรากหญ้าเลย ก็คือทุกคนที่อยู่ตามชุมชนก็จะมีรายได้ไปในตัวด้วย
คนมองว่าเราตอบโจทย์ในฐานะสิ่งของเราตอบเองเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า
จริงๆ หนูมาประกวด MUT ตอนที่บอสถือลิขสิทธิ์หนูก็รู้สึกว่าตัวหนูเองอะตอบโจทย์แล้วหนูก็อยากเข้า top ห้า มากๆ
แล้วเป็นยังไงพอได้พูดคุยแล้วหลายๆคนก็มองว่าเออเรามีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบจะเข้ารอบแบบว่าในสิ่งที่ ที่ตอบโจทย์ตัวบอสเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ หนูไม่รู้ว่าตัวหนูเองอะจะมีสิทธิ์ไหมสำหรับคณะกรรมการ แต่ว่าต่อให้มันจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามันยังเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้หนูมีลุ้นอยู่ แล้วก็ทุกๆวันคือโอกาสของหนู แล้วก็ทุกๆวันเหมือนเป็นวันแข่งขันหนูก็ทำให้มันดีที่สุด แต่แค่ว่าหนูจะไม่ค่อยเครียด ถ้าทุกคนเห็นหนูตั้งแต่แรกเลยก็คือทุกครั้งที่หนูโดนออกจากเวทีเนี่ยหนูจะยิ้มมาตลอดก็คือหนูจะแบบ เคลียร์ตัวเองไม่เครียดแล้วก็ให้ทุกคนรับรู้ถึงความตั้งใจของหนู ความมีชีวิตความมีชีวาก็คือแบบไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรเลย
ความตั้งใจของหนูตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ท็อปห้าอยู่ไหมครับหรือว่า
ใช่แล้วหนูก็อยากจะให้หนูอะหนูอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนคือมีบางคนที่เขาอะเคยเป็นซึมเศร้าจากการโดนบูลลี่เพราะว่าตัวเขาอะอ้วนมากแล้วเขาอะเกือบจะฆ่าตัวตาย แล้วพอเขาบอกว่าเขาพอเขาเห็นหนูว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็ เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งโดยการที่กล้าแต่งตัวกล้าทำอะไรในแบบที่ตัวเองเป็น proud to be yourself ได้
แล้วก่อนหน้านี้เกิดสงครามนางงามเหรอคุณน้ำชุดหายชุดไฟไม่แดงตรงแดงนี่มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้งงมากว่า หายไปได้ยังไง แล้วก็ชุดนั้นนะถ้ามีคนเอาไปใส่จริงๆก็คือ
เออ
เราก็รู้เพราะว่ามันเป็นชุดที่พี่แพทสั่งตัดพิเศษออกแบบพิเศษเพื่อให้หนูใส่ของที่ภูเก็ต
แต่ว่าไม่ได้เกิดมีการโดนกลั่นแกล้ง
ไม่รู้ว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าจริงๆอะคือถ้าเราไปขอดูกล้องวงจรปิดเราก็ต้องไปแจ้งความเนอะซึ่งหนูมองว่ามันเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันหนูเอาเวลาที่เหลือไปทำกิจกรรมของสปอนเซอร์มันน่าจะเหมาะสมมากกว่ามาจากว่าใครเป็นคนกลั่นแกล้งเอาของหนูไป
แต่คิดว่าอย่างไรเราคิดว่ามันโดนกลั่นแกล้งหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไร
อืมอาจจะเป็นผู้หวังดีก็ได้หยิบหยิบไปให้คิดว่าเออแบบว่าคือหนูลง
อ่า
story แต่วันถึงแล้วว่าพี่แพทตัดชุดมาให้หนูจากร้านยาหยีเนี่ยหลายชุดอาจจะมีคนหวังดีเห็นชุดหนูวางอยู่ตรงล็อบบี้แล้วก็เลยเอาไปไว้ที่หลังเวทีให้
แต่น้ำก็เหมือนแบบใจเย็นมากขึ้นเลือกที่จะไม่เอาเรื่อง
ก็ก็ด้วยหนูรู้สึกว่าหนูปลง ปลงด้วย
เหลืออีกแค่ไม่กี่วันอย่างเงี้ยเราต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษไหมหรือว่าพี่แพทให้คำแนะนำยังไงบ้างในการ
จริงๆเหลืออีกไม่กี่วันที่บ้านอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกับหนูเพราะว่า เขากลัวหนูร้องไห้
เออ
ก็จะเป็นพี่ผู้จัดการมาคอยดูแลซะมากกว่าในทุกๆวัน
พี่กิฟต์กา
มิกกี้วองกาค่ะรับจบทุกเรื่องราว
เออแต่วันนี้ครอบครัวเรามาเชียร์ไหมหรือว่าเขาเรามาเชียร์ final กับพี่เป็น
ให้มาวัน prelim เพราะว่าหนูกลัวว่าแบบเออยิ่งใกล้วันแล้วเห็นครอบครัวหนูจะแบบน้ำตาไหลมันจะไม่ใช่ทหารหญิงที่เข้มแข็งแล้วไงแต่มันจะแบบตาแดงไง
อ๋อ
แล้ว final ไม่ไม่ให้มาเหรอ
final ไม่ให้มาให้มาแค่ prelim เป็นเคล็ด
ทำไมอ่ะ ทำไม โอเคทำไมถึงไม่ให้ครอบครัวมาวัน final
ให้ครอบครัวมาแค่วัน prelim คือเพราะเพราะว่าเป็นเคล็ด
เป็นเคสเพราะอะไรหมอดูทักว่าอะไรบอกได้
ว่าเพราะอะไรเราเชื่อว่า
ไม่เป็นเคสเฉยๆคือหนูช่วงเนี้ยจิตใจหนูด้วยความที่หนูจะต้องแบบหนูห่างจากบ้านมาไกลแล้วหนูไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านถ้าสมมติว่าหนูมาเห็นครอบครัวหนูในวัน
แง่นเนี่ย
final ที่หนูจะต้องลุ้นน่ะสติหนูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมันจะเหมือนวัน final ของปัตตานีที่ตาหนูมองแต่พี่แพทแล้วทุกคนบอกว่าหนูตาเข
เอ
โอ้โห
อ
หนูก็กลัวเป็นอย่างนั้นหนูก็เลยโอเคงั้นที่บ้านน่ะมาแค่ prelim นะ
เออ
วันนี้หลายคนก็ชื่นชมกับลูกหนูหน้าตาเหมือนดาราหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงปณิตาไม่ว่าจะเป็นเหมือนดาราไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนเลยในคอมเมนต์รู้สึกไงบ้างว่า
จริง ลำพังเป็นตัวเองก็เป็นอยู่ทุกวันเนาะจะให้หนูเป็นเหมือนดาราอีกหนูก็ดีใจ
เออ จริง เออ ตอนนี้พี่ตอนนี้น้องนาได้แรงสนับสนุนอะไรหรือว่ามีใครช่วยเหลืออะไรไหมคอย support อะไรไหมเพราะว่ามันใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วอ่ะ
ไม่มีเลยอย่างอย่างชุดวันนี้ก็คือพี่สี่เจ้าของตามยี่สิบเขาส่งสารเขาเห็นว่าเออแบบเราเคยทำงานร่วมกับเขาเขาก็เหมือนแบบให้ budget แบ่งมาแต่ที่เหลือก็คือดูแลตัวเองมาตลอดเลยตั้งแต่เข้ากองแล้วก็ชุดบางชุดที่แพทก็สั่งตัดให้
ถือว่าฝากบอกแฟนๆแล้วกันโค้งสุดท้ายของคนนะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด่าได้ติได้
ก็โค้งสุดท้ายแล้วคือถ้าสานฝันให้หนูเป็น top ห้าได้อะก็คือหนูจะทำให้ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงทุกคนอะมีคุณค่าในตัวเองแล้วก็สำหรับใครที่เคยโดนดูถูกถูกบูลลี่ถูกเหยียดหยามถูกตัดสินมาให้ดูหนูเป็นตัวอย่างว่าหนูสามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้และหนูสามารถพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้
ตอนนี้ยังโดนด่าเยอะอยู่ในโลก
ตอนนี้ก็ยังมีก็ด่าบ้างชมบ้างคือเหรียญมันมีสองด้านอยู่แล้วหนูก็เข้าใจมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแต่ก็เอ็นดูหนูบ้างแม
แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคนก็หลั่งไหลในการเห็นผลงานของเราแล้วชื่นชมเยอะนะ
่ คนก็เห็นว่าหนูตั้งใจแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบจะบอกว่าทำไมชุดหนูไม่จัดเต็มเลยแต่จริงๆหนูอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราไม่ต้องประโคมไปเยอะเราก็สามารถสวยออกมาจาก
ว่าเรามาเป็นแบบไกด์นางงามได้
inner เราเราสามารถมั่นใจจาก inner เราได้ อย่างนกอันเนี้ยนกก็บิน
เออ
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยนี่
เออเออเออติดลิขสิทธิ์แล้วนะ
เออ
อ่ะหนูร้องหนูร้องพวกพวกเพลงพวกคลอน
เราเล่นโอเค โอเคฝากแกเป็นกำลังใจให้กับนาด้วยเนาะ
ฝากติดตามนาฟ MUT สามสิบสอง ปัตตานีด้วยค่ะ
โอเคคุณนา
Thank you.
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ